พี่น้องที่ชมการแข่งขันฟุตบอลอำเภอผาขาวครับ ครั้งที่ 17 ประจำปี 2564 ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ วันนี้กลับมาพบและสัมผัสกลิ่นอายสนามหญ้าของ การแข่งกีฬาอำเภอผาขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้เรื่องราวของผู้ตัดสินยังไม่จบนะครับเรายังตามติดชีวิตของผู้ตัดสิน อำเภอผาขาวเครือข่ายกีฬาอำเภอผาขาวหนองหินแล้วก็เอราวัณภูกระดึงอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องและมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่อย่างไรนะครับเราไปสัมผัสและติดตามกันแต่ก่อนอื่นจะไปชมรายละเอียดต่างๆของ ผู้ตัดสินจุดนี้บ่าวโรจน์ธรรมชาติฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับบ่าวโรจน์ด้วยนะครับบ่าวโรจน์สัญญาว่าจะทำคลิปที่น่าติดตามน่าสนุกมาให้ชมตลอดเวลานะครับ วันนี้เราไปสัมผัสกับอีกหนึ่งตำแหน่งของผู้ตัดสินนั่นคือผู้ตัดสินที่4นะครับว่าเห็นอยู่ข้างนอกไม่ได้ไปตากแดดตากอะไรกับเขาเขาอยู่เฉยๆหรือเปล่าเราไปสัมผัสดูครับผม อันนี้ก็หน้าที่หนึ่งครับเป็น ผู้เจ้าผู้ตัดสิน
ข้ามครับ
ที่4นะครับคือโฟร์นะครับ
การเพิ่มไปอยู่
นี่หน้าที่เพื่อนเฮ็ดอย่างนี้แหละ
ซ้ายมือของกองอำนวยการ
หน้าที่โฟร์มีหน้าที่ทำอะไรครับ
ขวามือของกองอำนวยการคือ ลานหญ้าสับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
เป็นจะได้เนาะกองเชียร์ลานยาซ้ำนั่งอยู่ไกลแต่เนาะทั้งคน
อันนี้คือผู้ตัดสินที่4
บ้านเพิ่มก็แข็งแรงแข็งแกร่งหลานยาซ้ำก็แข็งแรงแข็งแกร่ง ตามชมครึ่งเวลาหลัง เปลี่ยนได้ไหมครับ ของมันเพิ่ม4เข้า3ออกนะครับ
นี่คือหน้าที่ของผู้ตัดสินที่4 <laughs> และเพื่อสร้างสีสันนะครับผู้บรรยายนะครับ รายการฟุตบอลสายภูธร
เริ่มแล้วครึ่งเวลาหลัง 11ได้ไงลูกกอล์ฟ ข้ามฟากไม่เบอร์ 17ทันที
อันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วก็คือ
ครับ
ผู้จัดนะครับ
ย้อนหลังไปให้เบอร์ 18 หลานย่าซ้ำ
เป็นเจ้าหน้าที่พละ ผาขาวน้องตีนะครับสัมพันธ์สุดหอมครับผม
หาช่องที่จะ
สายผาขาวนะครับถ้ามาก็พูดถึงเรื่องกีฬาก็
เข้ามาให้ได้ว่างั้น 17 18
ต้องพี่ตีนะครับ
แต่ไม่ผ่านของ
สัมพันธ์สุดหอม
มันเพิ่ม
ครับ
ส่งเสริมจัดกิจกรรมเ
ครับ
โดนสกัดออกไปก่อน
ต็มที่ครับ เรื่องกีฬา
เพิ่มจะเป็นฝ่ายทุ่มลูก
ทุกปีเนาะ
ว่าไงมันเพิ่ม
ครับทุกปีแต่ช่วงนี้
ทุกปีช่วงนี้ฤดูกาล
อ้าวหลุด
โรคระบาด
นี้ ครับ
ก็เลยทำให้การจัดกิจกรรม
ล่าช้าไปนิดนึง
ครับ ทางรัฐบาล
ลูกฟรีคิกเองเป็นฝ่ายของหลานย่า
ยัง ให้งดไว้ก่อน ถ้าว่าปีหน้า
ปีหน้าที่จริง
ซ้ำ
อำเภอเราก็จะมีกีฬาประจำอำเภอเนาะ
มองหาเพื่อนอยู่ว่าจะเอาไปจุดไหน
ครับ
กีฬาประจำอำเภอก็คืออะไรนะ
ช่องไหน ว่างที่สุด เบอร์17
กีฬาสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกม
หลานย่าซ้ำ ล็อกสวยย้อนหลังไม่เบอร์7 อีกครั้งหนึ่ง
ของทุกปี แต่เราไม่ได้จัดมา 2 ปีแล้วเพราะว่าติดไอ้โรคระบาด
ผ่านไหมเบอร์ 17
โควิด -19 ครับผม
สับเท้ายิงนิ้ว
ปกติก็จะจัดประมาณเดือน
เมษา
สูงข้าง
ช่วงเมษาช่วงสงกรานต์ทุกปี
ตะไคร้
ครับเป็นกิจกรรมท
มองไกลๆดูว่าเข้า
มีอะไรบ้างครับ
ี่อำเภอเรา
ไปได้
ส่งเสริมก็จะมีกิจกรรมประเพณี
มีจังหวะยิงแล้วหลานย่าซ้ำแต่ไม่ผ่าน
ทุกปีจะสังเกตว่ามันจะมี ขบวนแห่แต่ละตำบลอำเภอในอำเภอเนาะ
นะครับมีขบวนแห่ ครับการแสดงฟ้อนรำแ
ลงพื้นเบอร์ 4
หลากหลาย
ต่ละตำบล มีขบวนแห่มีนาง
ก็ ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่พละศึกษาแล้วก็นันทนาการ
เบอร์ 5 ของมันเพิ่มบ้างไงผ่านให้
ก็มีอะไรจะฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง
19แต่ไม่ผ่านเบอร์15ของหลาน
FC
<laughs>
ย่าซ้ำ
ก็
ลากแล้วลูกขึ้นไปทันทีบิ๊กจิ๋ว
ยินดีครับยินดีทาง FC ถ้ามี
หลานย่าซ้ำว่ายังไงผ่านหน้าประตูได้ไหมผ่านมาหน้าประตูที่โอ้โห
ข้อมูล มีอะไรที่จะแจ้ง ทาง
โดนสกัดออกเส้นหลังไปก่อน
เจ้าที่ ของเราเราก็รับฟังนะครับเราก็ส่งเสริมเรื่องกีฬาประจำนะครับอยากให้เราจัดประเภทอะไรก็
ท่องเที่ยวด้วย
ครับเรื่องท่องเที่ยวก็สนับสนุนครับ
ตอนนี้
เพราะเมืองเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวครับผม
ปวดเปี้ยนอยู่ใน หน้าประตูของบ้านเพิ่ม
นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่พละศึกษานะครับ และนันทนาการด้วยนะ
มุมของหลานย่าซ้ำ
ปัจจุบันนี้ ทางกรมพละก็เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นเจ้าที่พละศึกษาประจำ
เบอร์7
อย่างเดียวแต่ว่าก็ดูแล
อำเภอ
ตั้งลูก
เกี่ยวกับท่อง
ครับ
สวยๆ
เที่ยวด้วยเหมือนกัน
ดูแลการท่องเที่ยวด้วยครับจะมีงานท่องเที่ยว ให้ส่งเสริมชาวบ้าน เรื่อง
สัมพันธ์
ปั้ง
การท่องเที่ยว
สุดหอมนะครับ
ทันที
ครับผม
ก็คือเจ้าหน้าที่พละประจำอำเภอผาขาว
ไม่ โดนสกัดออกไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทุกๆอำเภอก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ข้อมูลครับ
ครับผม
ช็อต
พี่น้องที่ชมการแข่งขันฟุตบอลอำเภอผาขาวครับ ครั้งที่ 17 ประจำปี 2564 ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม ขอบพระคุณครับ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมจากบ้านเพิ่มกับ หลานย่าสับ
หน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับเมื่อผลการแข่งขันเสมอกัน
คอยตามชมความมัน ของลูกโทษมาจากพ่อใหญ่สีสัตว์เอ้ย
2-2 หน้าที่ต่อไปก็คือ
ว่าผู้ใด
หาผู้ชนะก็คือ
ตีไข่เสมอจนได้ว่างั้นของ
ยิงจุดโทษนะครับ แล้วเราจะชมการทำงานและการแข่งขัน
หลานญาติสั่ง
ใน
วางแผน
คู่นี้นะครับใน
ลูกโทษ
การดวลจุดโทษ
ใครจะเป็นคนสังหาร
ผู้ตัดสินจะว่ายังไงดูบทบาทนะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของลิฟฟี่ เครือข่ายอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ ชุดนี้ น่าติดตามทีเดียวครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาช่วยติดตามรับชม ต่อไปด้วยนะครับ ตามติดเลยนะครับตามขอบสนามเลยนะครับสายภูธร จารย์เบิร์ตครับคณิศรสิงห์บุรี เจ้าหน้าที่พระรักษาอำเภอเอราวัณ หนาบนได้ปะ มันไม่เห็นไหม
ตัดสินใจเปลี่ยนตัวซ่า ช่วงเขาเจ้า ซุมผู้เฒ่า ยืนหลัง แล้วบ่เข้ามา
โทษเลยครับ
ครับ ยิงจะที่
ยังไม่ทันได้ถอนเลย หนักก็มันขึ้น
ไม่ผ่าน
ไหล
ไปอัดใส่ประตู
ไหลเขาหอดเอราวัณน่ะ
แล้วหนึ่งแล้ว ขอสังจำปาหลานย่าซ้ำ
ไหลงานตัวบวชเขาเองวะ
เอาไหมไอ้เอาไหมเอาไหมว่าเป็นหยัง
ไปดู บ้านเพิ่มบ้าง เบอร์6
ไอ้ยิงไอ้บ่เคยยิงกันเทื่อน่ะ
ตัวจะเอาอยู่ไหมของ
นั่นโอ้ตอนที่บักหมูลงไปมีลงไป
หลานย่าซ้ำ เอาไม่อยู่แล้วก็
เอาสดลง
มีเรื่อง
เดี๋ยว <laughs> ว่าตอนเขา เปลี่ยนนะเจ้าของเป้าลงเปลี่ยนเลย
เบอร์6ของ
เบิ่งเขา
บ้านเพิ่ม
เสียไว้เลยยังไง เป็นในสอบปั๊บตัวนี้
สับเท้าได้ที่ยิง ปั้ง
โอ้
เหมือนกัน
บ้านคือ super save แต่ว่า
0-0 อยู่
เขาจะไม่กลับบ้านเนาะ
<laughs>
ไม่ได้คู่หรอก
เบอร์ 4บ้าง้ละของ
super save แท ทั้งสองทีมเลยนะครับ super save วันนี้
ขอสังจำปาหลานย่าซ้ำ
อย่าไปมือสิ เดี๋ยวมึงยิงเดือด
ใครจะเหนียวทั้งสองท่าน ดูแล้วผู้ยิง
เขาไม่ได้ตีลูกแยกกัน
ตั้งลูกสวยเบอร์4สังหารได้ไหม
หนานตายย้อน
วิดังขึ้นสับเท้าทันที
งานอยู่หน้าอำเภอนี่ล่ะ
ยิง ปังเอา
กลับบ้านน้ำโย
หลงทางตูมตะข่ายแล้ว
เก่งเหรอวะ เนี่ย
อย่าซ้ำไปละหนึ่ง
ไปก็กี่เตะกันละแต่เราจะเตะเขาเนาะ
063 045
บ้านเพิ่มเบอร์16เป็นผู้สังหาร
สลองไงมึงเลี้ยง เขาต้องสลองเนี่ยเขายิงจุดโทษเขา จากยิงจุดโทษเขาเนาะ
มาสายคนนั้นมาหนึ่งก่อนเนาะ ทีมมาเต็มๆมาจัง
คุณลูกๆที่มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เรียนมาเลย ที่ตาย
ตั้งลูกสวยๆเบอร์16ของบ้านเพิ่ม
สิว่าเฮายืนอยู่ มันคือพวกกึ่งกลางวะ
ดังขึ้น
เสียอีกแล้ว
กับเท้ายิงอีก
ถ่ายคลิปไปเลย
โอ้โห
เตะใส่ประตูของซั่นมันน่ะ
ว่าแบบเงียบๆยิงบ่เข้าวะ
อภินิหารขึ้นแล้ว
บักเงียบมึงเขาเนี่ย
ยาซ้ำนี่ว่ายังไง ยาซ้ำมีกำลังใจแล้ว
คนยังอยู่200มันหักไล่เลยจุดโทษลูก
ได้แค่200
เบอร์9 ยาซ้ำ
ได้ 400ติลูกละ100แม่นบ่ โอ้เพิ่นเอามาให้ 200แล้ว
ตั้งนะโมสามจบ
ได้ค่ายาเส้นพอดี
สูบยา
สมด้วยคาถาของหลวงพ่อ
สูบยาซองซะ
ใจท่านกำนันสง่ากันนะ
นักมาเมื่อคืน
หนัก
เท้าที่นี่ ตั้งเอาไปเข้าไปอีกแล้ว
โอ้ยฟุกแท้
นี่มัน
นำเหล่าขาวไปพ่อเหล่าสีนี่แล้วมันจัง
เจ็บมุมเดียวเดียว
ของผมที่ วันลงเตียง
ยังไง
มาจำเป็นก็คือ
ถึงเมื่อคืนนี่ก็เป็นปลายด้วย หักแข่งกันตัว
เบอร์4ของบ้านเพิ่ม
ซื้อเกือบ
ดึงบอล มาข้างหลังมันแรงมันนำก่อน
มันปั่นสมองให้เจ้า เห็นว่าซองบัตรแรกมันก็ปั่นสมองให้เราดิ
ปกติบักปลายมันยิงลูกโทษบ่เข้าเลย
นักกีฬา
เสียบอีกลูกนึงนี่จบเลย
เขารอบแล้ว
ถ้าเบิ่งมื้อนี้มันสิยิงเข้าบ่
ตูมตะไคร้หรือไม่
พูดจากกันนี้
เบอร์4
เซฟได้อีกนี่โอ้ครับเขามาถีบเนี่ย
ตั้งนะโมแล้ว ลงคาถาแล้วสับเท้าอีก
เข้าไว้มื้อนี้
ตูมตะข่ายเลย
มันยิงเขาอ่ะ
นักกีฬาเลยยูไนเต็ดนะเนี่ยเบอร์4
เขานับกันจังไง
เบอร์16ของ
2-1ถึง
2 2-1
มีกติกา
หลานยาซ้ำมันเมื่อวานนี่บ่น่าเมื่อแรกบ่น่าพลาด
ปรับแพ้
เสียเร็วปวด
มันเสียแต่ลูก
เสียเร็วแล้วมันล้นเหี่ยว
รุ่น2-3ลูกแรกๆนะ
ครับสองลูกแรก
มันแก้บ่ได้แล้วมัน
แพ้เลยมันประท้วง
เป็นแต่เสียเนาะ
เพราะว่าเป็นกติกาเนาะ19
กฎระเบียบเขาตั้งไว้แล้ว
เขาได้หน่อยมันเสียเป็นดี
ขยับขยับ
เขาเนาะ
เหลือแบก เบิ้งจะเบิ้ง
ยังยิงคม
คมมันยิงคม
เจ็บปวดเนาะไปกับชิจังซี่ละเอาผัก
จบแล้ววะ
อีกคนนึงฟัง
บ้านเพิ่ม
ผมเสียสอง
เชียวไว้หมดห้างยืนห้างลูก
โมเมนต์ มันบ่มีคนปิดได้บ่
แน่นอน
มาอาศัยซุ้มไอ้บ่ไหวเด้จำเป็นซื่อเด้
ใส่นำเลย
พากันอาศัยตรงนี้ กินแตะเหลา
พวกมื้อนี้
ให้มีตัวเก่าม้วนพาม้วนพาไปทางจังหวะให้ได้ไหม
เป็นตะกี้กับ
มีแต่เด็กน้อยสู้บ่ได้จ้ะ ครับ ดีอยู่เด็กกระทั่งบ่มีตัวเก่ายืนให้อยู่ยืนยากนะ
เสียอีกแล้วเนาะ
พุงตะข่ายหรือไม่
ทรงมันดีจังวะ
ทรงดีอยู่ หมอนี่บ่เคยพลาดนะเว้ย
สังคอ
แต่อาจสิพลาดมื้อนี้แหละ
เอาทันที
ขวาขวาขวา
ว่าก็สิยิงไปซ้ายด้วยล่ะ ว่าแล้วตัวนี่บอกมันขวามันจะยิงไปซ้ายเอง
ขอโทษเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษขอโทษ
คลาสสิกคลาสสิกนี่คลาสสิกนี่
เสียหัวเนี่ย
เสียหัวไอ้ว่าสิยิงเต็มหัวขยันมันบ่เข้า
เจ้ายิงมันโดดไป
หลานย่าซ้
อ๋อจังหวะดีเนาะ
เดี๋ยวเวียนตัว
ว่าล่ะแต่ยิงจุดโทษมากกับมีเสียนี่เขา
โอ้ยอย่าว่า
ำยิงบุเขาอย่างไอ้มูเด้อท่านว่าของเสียอยู่
แปะเน้น
ทันทีขยับสับดาวยิง
ไปเลย เขาที่นี่แล้ว
เนาะว่า
บ่ต้องเซฟยากวะ
ลำบากมือประตูอีกแล้ว
สวย
ว่าไม่ยังว่าไม่ยังบักบอลเผื่อไปยิงเขากันนั่นล่ะ
เบอร์12ของบ้านเพิ่ม หัวหน้าทีม
กันเลยได้หอดคนที่หา
แต่มันหอดไอ้เด้อเทียบเอาเด้อ
ใน ตั้งลูกให้สวยก่อน
บักอากแม่งเขามายิงแล้วก็ออกมาบักห้าง
ขยับขยับ ปัง โอ้โหสวยมาก
ตีไปตัวที่ตัวเดียว
แล้ว
ไปเลยไปเลย
ยังไงของ 14
ผู้ใดไปเรียนรู้ครับ
กรรมการที่ซี่อยู่แล้ว
14หลานย่าซ้ำ ผ่านได้ไหม
เอาหาใส่ดิ
ครับ ปั้ง
เหยียบตาย
ตรงตะข่าย
ขนมมีก้อนหินช่วยเลยตัวนี้ พุกหิน นี่พงหินก่อน
อาจารย์ว่ากันยิงเข้าเสมอเด้อกันบ่เข้าแพ้ว่าซั่นว่าเอารถสองลูกเสียวลูกใดก็เอารถ <laughs> คุณว่ากันยิงเข้าลูกนี้เสมอ ถ้าบ่เข้าแพ้มันเพิ่มมา รุ่น ปัง อ้าว อ้าว ว่าไงครับ
หมด จบเกมนะครับ หมดหน้าที่ของผู้ตัดสิน